ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ วันนี้ผมกับพี่ร็อคจะเข้าไปใน map ที่เราจะกลายเป็นเทพเจ้า เราจะทำอะไรก็ได้ เราจะมีมือวิเศษ หัตถ์แห่ง god หยิบจับอะไรก็ได้ ทำลายอะไรก็ได้ เราไปเล่นกันโลดเทพเจ้าฮัสกี้มาแล้วฮ่า เฮ้ยพี่ลอ
เฮ้ยหมาโง่
พี่ร็อคหยุดวิ่งเสียตีก่อนหมาตายลาย
<laughs> โอเค
แบบเนี้ยเราจะกลายเป็นเทพเจ้าก็ได้หรือเราจะเป็นคนธรรมดาก็ได้
เทพเจ้าที่ว่านี่ใช่แบบนี้หรือเปล่านะชิง
เว้ยนั่นไงเทพเจ้าที่มีแต่หัวกับมือ
เฮ้ยสุดยอด
เฮ้ยพี่ร็อค
เฮ้ย <laughs> หมาโง่
อย่าทำหมา
<laughs> หมาโง่ฉันหยิบแกได้ด้วยแหละแกอยากจะไปที่ไหนเดี๋ยวฉันพาไปส่ง
ทุกคนช่วยด้วยฮะ
แกต้องบอกก่อนว่าฉันเป็นเจ้านายที่สุดยอด
พี่ร็อคเป็นลูกกระจอกที่สุดยอด
ดีมากเฮ้ยเจ้านายเจ้านาย
เจ้านายก็ได้
<laughs>
โอ้ยผมยืนบนมือพี่ร็อคได้
เออนี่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 นี
เฮ้ยพี่ร็อคมี่เพื่อนขึ้นมาด้วยอ่ะ
นี่ฉันจะไปส่งแกเองแกอยากไปไหนอ่า
เฮ้ยพี่ร็อคมีแทมโบลีนด้วยผมอยากเล่นแทมโบลีนอ่ะ
ได้เลยฉันจะพาแกไปส่งที่แทมโพลีน
เฮ้ยนี่ไง ดึง
เฮ้
ดึง ดึงเฮ้ยพี่ร็อคตรงนั้นมีหมาด้วยอ่ะ
เฮ้ย
เพื่อนทำไมเพื่อนตัวใหญ่จังอ่ะ พี่ร็อคหมาจะขึ้นไปเล่นกับเพื่อนหมาขึ้นมาได้แล้วเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เฮ้ไม่ต้องคืนลงไป
เอ้ยพี่ร็อคอย่าบูลลี่หมาดิ
<laughs> หมาโง่ฉันมีความลับจะบอกแกแกเองก็เป็นได้นะมือยักษ์อะ
โอ้ยเป็นไงอ่ะ
นี่แกกดตรงมือดิรูปมือรูปมือ become a hand ได้เลย
ว้าวหมาก็กลายเป็นมือได้
เฮ้ออ่ะฉันยอมเป็นลูกกระจอกให้แกก็ได้อ่ะ เฮ้ยหมาโง่ฉันขอขึ้นมือแกบ้างดิ
พี่ร็อคจะขึ้นยังไงอ่ะ โอ้ยพี่ร็อคหมารู้แล้วมันต้องซูมเข้าไปแบบมุมนี่อ่ะ
เอ้ยขึ้นมือได้แล้ว
พี่ร็อคฮัลโหล พี่ร็อคทางนู่นเลยพี่ร็อกไปเลยนู่น
<laughs> เดินชนกำแพงเหรอ
นอนโน
อ้าว
โอเค
โอเค
สลังเฮโย
เสร็จแล้ว ช่วย
เฮ้ยพี่ร็อควันนี้สิเกีย
อ่ะมาแล้วมาแล้วอ่ะ
ไปไหนดีโอ้พี่ร็อคผมรู้แล้วที่ที่เหมาะกับพี่ร็อค
ที่ไหนวะ
นี่เลย
เฮ้ยนี่เป็นคุกนี่นะ
ลงไป
อ๋อไม่ขอขึ้นหน่อย
เนินอยู่ไป ขอขึ้นเหรอ no no bye bye ละก่อน
ไอหมาโง่เอาฉันออกไปจากที่นี่ไป
bye bye
โอ้โนฉันออกไป
bye bye ฮะ
ปีนออกก็ได้ปีนออกจากคุก สู้ชีวิต ปีนไม่ได้ ติด
พี่ร็อคที่น่าสงสารมาผมช่วยเอง นี่เดี๋ยวผมจะพาพี่ร็อคไปที่ดีๆค่ะ
ดีดีดีพาไปเที่ยวพาไปทัวร์ชมวิวเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
มาโง่มันจะเลยมันเลยแมปแล้วมาโง่มามา
ที่
มา
ดีๆ
ติ
เฮ้อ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 
ไอหมา
พี่ร็อคหมามาแล้ว
มารับฉันหน่อยมา
พี่ร็อคอยู่นิ่งๆ
ดีมาไอ้ลูกกระจอกเท่านี้ก็พาฉันไปทัวร์ให้รอบแมปเลย
เฮ้ยพี่ร็อคนี่อะไรอะเพื่อนทำอาหารน่ะ
เฮ้ยโอ้โหนี่มันครัวยักษ์
ว้าวไมโครเวฟกับกระทะเพื่อนผมมี
ยอด
ของดีให้
โอ๊ย ไอ้หมา ฉันไม่ใช่
พี่ร็อคลงไป
ฉันไม่ใช่ไข่เจียวไม่ต้องทอดโอ้ยร้อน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 โอ้ยเร็ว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 ร้อนร้อนร้อนโอ้ยโอ้ย
เฮ้อเฮ้อ อ้าวผมหยิบผิดผมหยิบกระทะ เมื่อกี้มันร้อนใช่ไหมงั้นลงในสมูทตี้เลย
โอ้ยโอ้ย
หายร้อนแน่นอนกดเปิดเครื่องด้วย
ไม่ มาโง่อย่าทำอย่างนั้นโอ้ย โอ้ยหมุนติ้วติ้ว
สมูทตี้พี่หลอก อ่ะพี่ล็อกลงก่อน
เดินไม่เป็นแล้ว
อ่ะผมไม่แกล้งพี่ล็อกแล้วมานี่พี่ล็อกผมจะพาพี่ล็อกไปที่ดีๆพี่ล็อกอยากอยู่บ้านไหนผมพาไปส่งบ้าน
เฮ้ยขอบ้านแพงๆหรูๆแบบมีสระว่ายน้ำ
เฮ้ยบ้านนี่เลยหล่อเท่ไฮโซ ไหน
เอ้ยมาโง่
ฮะ
เกมนี้มันมีให้เราหา Easter egg ทั้ง20อันด้วยนะเว้ย
หา Easter egg ไปทำอะไร
อ่ะก็เหมือนที่เราเล่นหาปากกาไง
โอ้ยังจะหาอีกเหรอฮะ
<laughs>
พี่ล็อกบ้านมันไม่สมประกอบพี่ล็อกมาพาพี่ล็อกไปบ้านนี้ก่อนนี่พี่ล็อกบ้านม่วง อ่ะผมเปิดหลังคาให้ด้วยอ่ะ
พอแล้วบ้าน โอ้ยโอ้ยราคาทำโอ้ย มาโง่ฉันติดอยู่ในหลังคา
เอามาช่วยมาช่วย
เออ
เฮ้ยพี่ล็อกเรารื้อบ้านได้หมดทั้งหลังเลยอ่ะ
ใช่เอ้ยฉันช่วยแกรื้อดีกว่านิ่งนี่แน่
ทุกคนเรากลายเป็นปีศาจพังบ้าน
ฮ่าฮ่า
ไม่นะไม่ต้องอยู
ไม่ต้องอยู่่
ไม่ต้องนอน
ไม่ต้องใช้
โอ้ยมีที่จอดรถด้วยพี่ล็อกไม่ต้องจอด
เฮ้ยมาโง่ฉันเจอไข่นี่ตรงนี้มีไข่หนึ่งใบ
ว้าวนี่ไงโอ้โหการทำลายล้างของเรามีประโยชน์
สุดยอดมาโง่อย่างแกเนี่ยต้องโดนอย่างนี้ ตีแน่ตบ ตบนะ
เอ้ยพี่ล็อกอย่าตบหมา
ตบ ตบหมา
เซลังเฮยู
<laughs> เฮ้ยมาโง่ดูตรงนู้นตรงนู้น นี่
ไหน
ตามมาตามมาตามมา
โอ้หมาก็เห็น
นี่ไข่ตัวนี้น่าเหมือนแกเลย
โอ้โหหน้าพี่ล็อกชัดๆแองกี้เอ
<laughs>
เฮ้ยเราได้2 อันแล้วพี่ล็อก
โหสุดยอดอีกตั้ง18อัน
โอ้โนทำไมมันเยอะจัง
เฮ้ยแต่ฉันเชื่อว่าถ้าเราสำรวจไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะต้องเจอมากกว่านี้
เฮ้ยเราเป็นสุดยอดนะคะปากกากันมาแล้ว
เอ้ยมาโง่ฉันเจออีกอันแล้ว
ไหนหมาต้องลอยขึ้นไปเหรอ
นี่ ฉันชี้ให้ดูเนี่ยนี่นี่นี่
เอ้ยนั่นไง
ใช่รังนกปะวะกาแล็กซี
กาแล็ก่ซี่เอกโอ้โหกระสุนวงจักร
ไข่กาแล็กซี่
เฮ้ยอยู่แบบนี้ดีกว่าเนี่ยต้องซูมมามุมนี้เราจะบินได้ค่ะ เราต้องไปหาแถวไหนบนต้นไม้มีเปล่า เฮ้ยพี่ร็อคมี
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่ไง
เย้ยสุดยอดไข่ผึ้ง
พึ่งอีกแล้ว
เอ้ยเย้ยหมาโง่ตรงนี้ตรงนี้แกดูตรงนี้ฉันชี้ดู
ไหนอะมาไม่เห็นอะไรเลย
นี่ฉันชี้ดูนี่ไง
โอ้ไข่เนียน เขาคิดว่าเนียนมาก
สุดยอดแต่เราก็หาเขาจนเจอแต่เราก็หามันจนเจอช่วย
เฮ้ยพี่ร็อคในคุกมีปลาโอ้พี่ร็อคมาเจอต้นไม้
ไหนไหน ไหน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 
นี่ไง
เฮ้ยพี่ร็อคหมาก็เจอเอ้ยไม่ใช่กูเป็นพี่ร็อคเอ้ยหมาเอ้ยหมาเออถูกแล้วเออหมาพี่ร็อคก็เจอ <laughs> นี่ตรงนี้ในคุก
ว้าวนี่ไงเก็บ
เย้ย
เฮ้ยน่ารักไข่น่ารักอ่ะ
ไข่ชะปับชะปี้
มันคือป๊อปปี้มีอีกไหม
ไปสำรวจตามแมป มาโง่ฉันว่าตรงเนี้ยตอนที่ฉันถูกเอาไปใส่เครื่องปั่นอ่ะมันแปลกๆนะไหนแกลองกลายร่างเป็นคนปกติซิ
ไม่เอาเดี๋ยวพี่ลองรังแกหมา
เอ้ยฉันไม่รังแกหรอก
ก็ได้
<laughs>
เฮ้ยพี่ลองอะ มาขัดขืน
ลงไป
ไม่มาสู้ชีวิตมาสู้ชีวิต
<laughs>
มากระโดดสู้ชีวิต พี่ร็อคหมาไม่ตุยเย่หมาเก่งหมา
โอ้สุดยอด
โอ้ยผมไม่เป็นในตัวจิ๋วแล้วพี่ร็อคชอบบูลลี่หมา
<laughs>
มาหาใครต่อดีกว่า
เปิดตู้ดิหมาโง่ไหนลองดูในตู้ที่มีหรือเปล่า
เปิดลิ้นชักไม่เห็นได้เลยพี่ล็อก
เฮ้ยหมาโง่ข้างหลังตู้มีแตงโมลูกหนึ่งนี่ไง
พี่ร็อคต้องเอาหัวปักเข้าไปเลยเหรอ
ใช่นี่ฉันชี้ดูจึ๊กกึ๋ย
ว้าวไข่แตงโม เฮ้ยพี่ร็อคหมาเข้าไปอยู่ในตู้แล้วอ่ะ เฮ้ยพี่ร็อคมีไข่พ่อครัว
เฮ้ยไข่พ่อครัวสุดยอด
ไข่ของพ่อครัว
ไข่โอ้โหชื่อ <laughs> แปลกๆนะไข่พ่อครัวเฮ้ยหมาโง่ในตู้อบก็มี
โอ้โหเราหัวทะลุเข้ามาเลยอ่ะนอกจากมีไข่พ่อครัวแล้วก็มีไข่เล็กด้วยพี่ร็อคเราไปดูตรงลุงไหมคะ
เฮ้ยหมาโง่ฉันเห็นอะไรใต้เปเด็กโอ้โหเด็กน่ากลัวมาก
เอามาเห็นเหมือนกันหมามาเก็บไข่ก่อนนี่ไง
เฮ้ยหมาโง่ต้องดูในโถขี้ซิมีอะไรหรือเปล่า <laughs> หมาโง่ดูดินี่
เว้ย
หมาโง่ <laughs> ดูฉันถืออะไรอยู่
ที่
<laughs> ขี้
เช็ดมือไหมพี่ร็อค
เฮ้ยหมาโง่ในนี้มี
ในโถส้วมโอ้โหมีคนจะเอาเด็กมากดส้วมทำไมใจร้ายขนาดนี้ ทำไมพี่สาวใจร้ายขนาดนี้พี่ร็อคโอ้ไข่ปลาทอง
เย้ยหมาโง่เรามีไข่กี่อันแล้ววะดูดิ1 2 3แล้ว
12 อัน
หาได้12อันแล้วสุดยอ
มีอีกเปล่าในบ่อนี่มีไหมโอ้พี่ร็อคอ่างอาบน้ำ
ด เฮ้ยน่ารักไข่แมวน้ำ
อุงอุง
ไข่อุ๋งเฮ้ยหมาโง่หมาโง่ฉันเจออะไรน่าสนุกด้วยเนี่ยเห็น obby นี่ไหม
เฮ้ย พี่ร็อคข้างบน
เออเราต้องพิชิต obby
ไม่ต้องมาบินได้
<laughs> ไม่คิดจะพิชิต obby หน่อยเหรอ
ไร้สาระ
โอ้โห
มาบินได
นี่ใช้พ้ลังเทพเจ้าเดียวเลยเอะอะ
โอ้ยทำไมต้องเล่นออบบี้ได้เมื่อเราบินได้พี่ล็อกเราไปหาไข่ตรงไหนด
เอ้ยีมาโง่เรากลายร่างเป็นคนแล้วมาเล่นน้ำกันดีกว่ามา
เฮ้ยเล่นน้ำ โอ้โหดูหมาดิ
<laughs>
หมาต้องค่อยๆปีนสภาพเหมือนสล็อต โอ้โหแล้วก็ยังคานต่อไป
เฮ้ยพอแล้วเลิกปีนได้แล้ว
พี่ล็อกหมาหยุดคานไม่ได้
เอ้ยฉันเล่นสไลเดอร์แล้วโอ้เชื่อ
บัวจ้าบัวเออบัวบัว
เย้ เฮ้ยมาโง่ฉันเจอ
ว้าวไข่ยักษ์
ไอซ์เอไข่น้ำแข็ง
พี่ล็อกหมาคานบนน้ำ เออไข่ ใหญ่ เอ้ยพี่ล็อกในบ้านตุ๊กตาฟุ้งฟิงอ่ะ
เฮ้ยฉันกำลังปีนย่องเบาบ้านคนอื่นเฮ้ยนี่ไงหมาโง่มีไข่
ใน
เย้ยสุดยอดเฮ้ยเราได้กี่ใบแล้วดูดิ
16แล้ว
เฮ้ยสุดยอดเราหายครบเลยไหม
ได้เลยค่ะ
20 minutes later.
พี่ล็อกมาหาไม่เจอ
ฉันมีวิธีหานี่แน่
เอ้ยพี่ล็อกหยิบหมาอีกแล้วว่ะ
เฮ้ย
พี่ล็อกเอาหมาไปไหน
เฮ้ยนี่เป็นการเอาคืนแก้แค้นที่แกทิ้งฉันล่วงแมป
เออ พี่ล็อกมาเจอของดี
ฮะไหนไหนอะไรวะ
หมาล่วงลงมาเจอไข่
เอ้ยจริงด้วยเฮ้อ
ไข่โลบอก
เอาแกไม่ตัวเย่เหรอ
พี่ล็อกผมไม่อยู่ร่างนี้แล้วพี่ล็อกชอบบูลลี่หมาหนึ่ง
<laughs>
เออพี่ล็อกนี่ก็คือไข่ใช่ไหม
ใช่มันอยู่ตรงสปอนเลยแหละ
ว่าเธอนูบเอก
เฮ้อไข่แก <laughs> ไข่นูบ
ไข่พี่ล็อกเหลืออีก2ฟองสุดท้ายอ่ะ
เฮ้ยมาโง่แกคิดไหมว่าถ้าเกิดว่ามีไข่อยู่ตรงข้างล่างก็ต้องมีไข่อยู่ตรงข้างบนด้วย
ไหนอะมีแต่ท้องฟ้า เฮ้ยพี่ล็อก
เฮ้ยนั่นไงใช่เปล่าเฮ้ยเฮ
มีจริงด้วย นี่ไง้ไข่มีปีก
ย เย
นี่ไข่นางฟ้า
้ Angel Egg
เฮ้ยเหลืออีกแค่ฟองเดียวเราก็จะพิชิตไข่ได้
สุดยอด
เราต้องเล็งลงมาจากที่สูงพี่ล็อก
ฮะ
มาเจอ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
ไหนแกใช้สัญชาตญาณยานของฮัสกี้ดมกลิ่นเอาเหรอ
ผมเจอโดยบังเอิญพี่ล็อกพี่ล็อกมานี่เลยเรากำลังหาอะไรพี่ล็อก
อย่าบอก หาไข่
มันก็อยู่ในที่ที่มันควรอยู่ไงพี่ล็อก
อ๋อในกระทะนี่เอง
ไม่ใช่พี่ล็อกมันอยู่ในที่ที่ควรอยู่กับลุงคนเนี้ย
ไม่นะ
นั่นไง
<laughs> เอามา
ไข่ของลุง เฮ้ยดูดิแล้วลุงเขาก็กินอะไรก็ไม่รู้ว่าสยองมากเลยอ่ะ
เย้ยโอ้โหลุงกินมุมมามากลุง
พี่ล็อกเราสามารถพิชิตใครได้แล้ว
เย้
เย้ตื่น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  เฮ้ยพี่ล็อกผมมีปืนยิงกระต่าย
เฮ้ยไหนยิงออกมาแล้วเป็น
ปิ้ว
<laughs> ยิงออกมาแล้วเป็นกระต่ายจริงด้วย
ปิ้ว
เฮ้ยกระต่ายน่ารักกระต่ายเดินได้ด้วย
แน่ แน่น่ายิงกระต่ายให้ทั่วเมืองเฮ้อเฮ้อ นั่นแหละค่ะทุกคน เกมที่เราจะกลายเป็นเทพเจ้า แต่เอาจริงๆผมว่ามันเหมือนกระสือมากกว่า
<laughs>
พี่ร็อคดูดิหมายังคงยิงกระต่ายต่อไป ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมากับพี่ร็อคด้วยนะคะ พี่ร็อคลองมาเซสลังเฮโย มาเป็นกำลังใจให้ผมกับพี่ร็อคด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye
บ๊ายบาย